อยากเล่นเดเว่นวะเมื่อไหร่เดเว่นจะเลือกกูวะมากูฟอร์ดเดเว่นแล้วไอ้สัตว์
เออเออว่ะพี่พี่เล่นเดฟนะเออเดฟสามดาว
เออมากูฟอร์ดเดเว่นละ คนมันเล่นน้อยดิ
เดฟสามดาวอย่าพูดดิคนดูดักตบโดนนะไอ้เหี้ยใครแย่งเล่นโดนนะ
<laughs> ช่างแม่งดิเหี้ยเรื่องของแม่งแต้ม Double Up อยากเล่นอะไรสนุกสนุก
ฟอสดิฟอสเลยผมสนับสนุนเรื่องการ force comp อยู่แล้ว
ไม่สนอยู่แล้วอ่ะ
เออ force comp มันทำให้คนชนะไง
NaKaMa.
โอ้ไม่อยากเล่นละกดออกดิ
โอ้โห ผมมีแก๊งแพง
เอ้ย Mutant ได้อะไรอ่ะ
ไม่รู้ครับ
อันนี้เจอแล้วเออโอ้ stack พี่ได้ไอ้นี่อีกแล้วพี่เออพี่ไม่เคยเล่นนี่สักทีเล่นดิ
เป็นไร
ไอ้ที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่
ฮะ
Challenger แล้วเป็น Challenger อ่ะเออ
อ๋อ
เออไม่ใช่นี่หว่าควยเอ้ยมันปลดอาวุธนี่หว่าไอ้ซ่า
พี่มันเป็นภาษาไทยพี่ยังลืมอีกเหรอ
ไม่ได้อ่านไงเห็นแต่รูป
ผมมีแก๊งแพงพี่เอาบอ
พี่มีอีลาวรอก่อน
NaKaMa โยนเกมแล้วหนึ่งคนดู
ไม่เป็นไรอย่างน้อยเดเว่นก็ก็ปลดอาวุธไง
กดอาวุธกดอาวุธที่พัฒนามาเป็นชุด
ปลดอาวุธต้องสองจุดห้าวิเลยนะเว้ยอือวุดปุดอือวุดตึ๊ดปึ๊ดตึ๊ดปึ๊ดตึ๊ดไม่ได้เลยเลยมีควินมีอะไรไหม
ค่ะ ไม่มี
พี่มีแต่อีลาวไม่ต้อง
มีแต่อีลาวแก๊งแพง
พี่ก็ไม่มีควิน
เอ้ยพี่ไม่ได้ควินเหรอเลือกหยิบไอเนี่ยมา
ได้หมามันให้หมามา
เอาได้วอลวิก ไม่ใช่เลย
อืม
<laughs> ปกติแม่งชอบให้ควินที่ไปถ้าเป็น Challenger อันนี้เราให้มาเฉยเกมมันรู้มาก
ใช่
เกมมันรู้มาก
เกมรู้มากไปว่าอะไรวะ
เกมมันรู้มากไงว่าเราจะเล่นควินอ่ะ
อ๋อหนังรับจ้างอย่างเงี้ย
เออ
หยิบอะไรนะหยิบ Challenger บวกหนึ่งเพื่อเล่น
หยิบ Challenger
Challenger ไม่เพื่อเล่นฐานรับจ้างใช่
ไม่แต่เมื่อกี้ถ้าเป็นไอชื่ออะไรนะไอ Challenger ไม่ใช่ Challenger มันได้ควินนะไว้ถ้าผมจำไม่ผิด
อ๋อมันคนละรูปเหรอหรือรูปเดียวกันปะ
รูปคล้ายๆกันเป็นจะเป็นเครื่องหมายบวกแทนมั้งเอ้ยเป็นเหมือนลูกศรชี้ขึ้นแทนปะใช่มันไม่ใช่เป็นเอฟเฟกต์อย่างเงี้ยอาจจะเป็นลูกศรชี้ขึ้นแทนมั้งหรืออะไรสักอย่าง
นะฮะ เล่นเดเว่นเราจะต้องมีไซล่าด้วยนะครับเอาไว้เล่นตอนเอาไว้เล่นตอนเวลแปดไงไปเทคกับ
ทำไม
ซินดราแสงอยู่ไหนวะ แถวสี่ โอ้พ่อของตายแถวแสงอยู่หนึ่งหนึ่ง
ไม่ขาซิกเล่นได้โถเอ้ย
แสง แสงเชี่ยมากเลยแต่คาสิกชอบแสงแบบก็ไม่ควรอยู่หนึ่งอ่ะอยู่สักสองสามสี่อะไรก็ได้ที่ไม่ใช่หนึ่งกับเจ็ดอ่ะ
ไม่มันก็ ไม่มันก็กระโดดไปอยู่ดีมันก็เลยไม่มีปัญหาไง
อ่าคือถ้าอีกฝ่ายมันย้ายหลบไงมันควรจะโดดไปแล้วได้ตีเลยมันไม่ควรโดดไปแล้วเดินอ่ะ
อ๋อ ก็
assassin แต่ละตัวเพราะพี่ก็เคยเล่นอยู่พอโดดไปแล้วเดินแล้วแม่งกระจอกเกิน
ก็ไม่ต้องก็ไม่ก็ก็เลิกหิวแสงตอน late game
ไอ้เหี้ยปลดอาวุธมันโซสตองว่ะน้องคาบึงคาบังเงิน
สี่หนึ่งบาท
เขาบอกเล่นอะไรนะอ๋อคาซิกจะเล่นคาซิกอินโนเวหรือว่าคาซิก Mutant ธรรมดา
อินโนเวไม่เจอสักตัวนะตอนเนี้ยเจอเนี่ยไอ้เชี่ยเนี่ยไอ้เชี่ยหัวขาวเนี่ยไอ้เชี่ยหัวไก่เนี่ยคงเล่น Mutant ธรรมดาแหละน่าจะถึกอยู่ไอ้ทุกๆสองวิอ่ะชอบอยู่นะผมก็โอเคนะอันเนี้ยผมไม่ได้แย่แค่พอมันเป็นเซตเนี้ยแล้วมันแย่แค่นั้นเองพอมันเป็นตีบาทตัวเนี้ยแล้วมันแย่ไม่เหมือนตอนมุนโดอ่ะ
เชี่ยพี่ปลดอาวุธรัวๆเลยเฮ้ยดีว่ะต้นเกมอ่ะ
เฮ้ยแต่ว่า first day เราไปเล่น Double Up เลยปะ
ที่ไหน
ไอตอน พี วี อี มาเจ็ดเจ็ดอ่ะเชื่อผมอยากเห็นตีบาทสามดาวเร็วๆอ่ะ
<laughs>
ชื่อคอนเทนต์นะเว้ยคนชื่อสามดาวแล้วผมว้า
เดี๋ยวช่วงก็ได้ Double Up ก่อนเพื่อหาสี่บาทสามดาวมาอวดน้องๆ
สี่บาทตัวอะไรไม่รู้อ่ะกูเล่นหมดเลยอ่ะก็คือไม่ดู comp ด้วยเกมแรกก็คือ
อ่าพี่เอาพี่เคิร์ฟพี่เคิร์ฟเคพี่ได้
ใช่เหรอพี่เอาเฟิร์บเหรอ
ไอ้เฮียออกคนสุดท้ายดีกว่าอย่าบอกนะว่ากูได้อะเอาเฮียได้วะ เคิร์ฟได้นี่แล้วไงใจแอนพี่ไม่อยากใส่อีอาพี่เกียรติเดเวนไออีดาบกับล็อต
ดาบ
อัพเวลเราเลยลงได้บางคนดูไซล่าบล็อกขา ตันเวทเดี๋ยวแค่บอกเราส่งต้านเวทให้ผมคนดูดูว่ามันสุดยอดอยู่แล้ว
ตังแปดบาทตังแปดบาท
นะ ข้างไปปากเฮียเลยโหลดได้เขาต้องเปลี่ยนตังไปปากเป็นโหลดได้แคทบอยเชื่อ
โกงไปพวกสโลโลมันจะมันไง
<laughs> อันเดียวเอง
พวกสโลโลมันจะแบบโอ้อันเดียวนี่แหละปัญหา ไอ้ที่โยเดนเนี่ยตัวดีเลย
ใส่ปุ๊บเจอห้าตัวป่ะใส่ปุ๊บเจอห้าตัว
ไม่ไม่ไอ้ที่โยเดนเนี่ยตัวดีเลยมันว่ามันยังไม่มันยังไม่มันก่อนคัดเห็นป่ะมันจะเวลสี่เว้ยมันก็จะใส่โยเดนมันก็จะแบบโอ้
<laughs> นี่เนี่ย
my god
เจอห้าตัว
โอ้ยโดนกระทืบโดน
ตันเวทเอายังเหรอ
ผมโดนกระทืบ
มีป่ะตันเวท
เคิร์ฟเชนเว
เว้ยเคิร์ฟคืออะไรอ๋อ
คืออะไร
เออ <laughs> เจนเวทเจนเวท
ตัวเองเรียกเคิร์ฟเคิร์ฟตลอดเวลาเคิร์ฟคืออะไรขอบคุณมาก
หลอกผมอะ
นี่ผมสองเปอร์เซ็นต์วาย
นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้ว <laughs> ความปัญญาอ่อนของแคทบอยมาอีกแล้วครับ
โดนโดนโดน
สองเปอร์เซ็นต์เดเวน วี พี ให้พี่ดิ
ชี้อ่ะพี่เจอเองมั้งไม่เป็นเหรอ
<laughs> ต้องบอกว่ามึงอะเลิกเจอไอสัตว์ไม่ใช่กูเจอเองว่าไม่เป็นเหรอ
คือก็หมายถึงว่าพี่เจอเองมั้งไง อุ้ยแกงแพงสองดาวเลต้า what the fuck พี่เอาเลต้าไหมวิรีคอมมาดิไอ้
คอมกูไม่ <laughs>
โดนโดนห้าบาทสองตัว
นี่ไงมีสี่บาทสองดาวด้วยถ้าเกิดรีคอมอ่ะโคตรคุ้มเลยสัตว์เนี่ยสองเปอร์เซ็นต์มึงออกกี่ตัวแล้วนะ
สองตัว
ไหนของพี่ไหน
แค่เลต้ากับวายไงอ๋อ
ไม่ของพี่อ่ะไหน
เอาพี่เอาดวงมาให้ผมไงเดี๋ยวในสนามพี่
ร้องบอกกูเจอเองมากต้องบอกว่ามึงอะเลิกเจอได้แล้วหรือคุณดูบอกแคทบอยเอาอีกแล้วครับ
จ้างไอ้นี่ดีกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะเปิดจ้างเล่นเล่น Double Up เพิ่มดวงให้รับอะไรวะ Double Up รับจ้างหาตัวสี่บาท
<laughs> นี่เวลห้าเอ้ยเวลหก แล้วเราไม่ลงเลยเลยครับเราแบบ value เรา value ของวอลวิกก็คือของเดเวนคุณซูกับบัตเทอร์เตอร์แล้วต้องมีก่อนเฮียก็ได้ที่ไม่ใช่ไอ อีแต่ กูยอมใส่จอเกาะมากกว่าไอ อี อ่ะ
เฮียทุก สองจุดห้า วิมึงจะตีหาย damage ไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เฮียโคตรขยะเลย
ถ้าเดเวนตีอย่างรัวก็คือ damage ก็หาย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 อยู่
สองจุดห้า วิก็คือหายหายหาย
รีความปะอ๋อเฮียสีนี่เฉยวิกสปอร์ตครับ
ทองทองทอง
value สุดเพราะเราจะเล่นเดเวน
โอ้โหทำไมมันขยะขยะไม่ได้อันนี้ก็แล้วกัน
ห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้
ถ้างี้ขายเรเนต้าทิ้งได้แล้วป่ะเนี่ยขายทิ้งได้เลย
เชียร์พี่ได้อะไรวะคาบึมคาบงึม
พี่จะเล่นไหมฮะพี่ก็เล่นไปอ๋อเดนเดเวนดีกว่า
ไม่ใช่เล่นเดเวนพอดคอมอยู่ปัญหาคือเดเวนเลิกแล้วเปล่าไม่เป็นไรผมเดเวนไม่ วี พี ก็ได้ผมเล่นหมดเพราะเดี๋ยวเราก็เดเวนสามดาวอยู่แล้ว เก้าตัวต้องมีให้กูสักตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เหรอวะพี่เคยพี่เคยก้าวตัวไม่เจอมาแล้วไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เราก็เปลี่ยนวิธีเล่นตอนนั้นเราเราโยนไงจริงๆเราก็แค่ตัว
มันไม่ได้โยนพี่มันไม่ได้โยนพี่แล้ว
ตัวสุดท้ายเราก็แค่โลไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะขึ้นคำว่า วี พี ไงอันนั้นน่ะคือโยนไงแบบเฮียทารอนเก้าตัวไม่มี วี พี ซื้อแม่ง
คอนอุ๊ย
พี่เอาตันเวทไม่มีเฮียมันตะหลิวเยอะจังอะเนี่ยคู่แรกหยิบตะหลิวชนะแล้วถ้าเล่นเป็นอ่ะไปแล้วคนหนึ่งอ่ะที่นี่ไม่หยิบ
อุ๊ยเฮ้ยหมัด หนึ่งคนหยิบอีกคนไม่หยิบ เอาหมัดนะผมขอหมัด
<laughs> เอ้ยคู่นี้เอาไม่ได้อ่าคู่นี้ไม่เอาเอ้ยหมอหน้าเราเล่น โลทีนึงอู้สวย ว่าหมาไม่แบกพี่เลย มันไม่ห้องห้องเลย
แกงแพง แกงแพงผมยังได้อยู่นานๆได้ที
หมาไม่ห้องห้องเลย
โอเคกูสู้ไอ้
เฮ้ยแต่เราได้ E นะเนี่ยไอ E เดเวนอะไม่ไม่ไม่
โอ้โห
บัตเตอร์ก่อนบัตเตอร์ก่อน
อะไรไออีเดเวนอะไรไอเยริโอ
<laughs> อะไรก็บอกฟอร์ดเดเวนไม่
ก็หมายถึงว่าเจอกาลิโอก็คือเอาไอให้กาลิโอไปเลยแล้วก็ไอเอ็มเดเวนช่างแม่ง
เฮ้ยที่นี่เวลห้าน็อกเทิร์นสามดาวไปแล้วสัตว์
ถูกแล้วบอกว่าพี่
ไม่เล่น Double Up เอาตัวหนึ่งบาทแบกทำไม
เขาโลหาเฮดเทคแบบเฉยๆเปล่า
เอ้ยมาสองดาว นี่มาแล้วผู้ถูกเลือกผมซินดูเราซื้อครับ เพื่อเป็นเคสนะครับ แล้วก็ขายว่ามึงอย่าออกมาอีกนะอีสัตว์นี่นี่คือเคสของผม เราซื้อมาแล้วก็ขายมัน
เคล็ดลับวิชาในตำราข้อที่หนึ่ง
เป็นเทคนิคนะเป็นเทคนิคถามว่าใช้ได้ไหมไม่นะครับ
ไม่รู้
ไม่ใช้ไม่ได้ด้วยเฮียไม่ใช่ไม่รู้ไอ้เราเราโลเดเว่นตอนไหนเนี่ย
ยี่แปดไง
อ้าวเหรอ
เอ้า
ตอนนี้เลยไหม
เอาจ้า
นี่อ่ะยังยังคนดูตกใจคนดูตกใจเมื่อกี้ตื่นเต้นนะดิกูว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะที่มีควินสามตัวซื้อแม่งเลยเฮียไปลงกัน ไหนๆมันก็มาเลือกกูแล้วสามตัว what the fuck ยังไม่เจอซินต้าเลยนะหมายเฮีย อันไหนเทมเดเว่นกูอะอะไรคือล็อตสองอันวะเนี่ยเดเว่นในนี่ไหมคุณซู ไอ อี เอช โอ เจ พี่ทำได้แค่นี้ว่ะกันบอยไอเทมอะนี่พี่มีล็อตสองอันนะเอาล็อตสองอันมาทำอะไรก่อน
คุณไอเฮ พี่ผมพี่ผมพี่มีไม่ต่างผมผมมีไม่ต่างกับพี่อ่ะเราสองอัน
เมื่อกี้ได้ล็อตมาสองอันแล้วก็ได้หมัดไปอีกอันหนึ่ง
พี่ผมได้ไอ้น้ำน้ำตาเพิ่มมาอันหนึ่งมา
ไม่พี่ว่าเดฟไปใส่ เอช โอ เจ คุ้มกว่าตอนนี้มันคือถ้าหยิบต้านเวทมันได้บัตรเตอร์แต่ชิ้นหนึ่งเดเว่นจะไม่มีต้องเป็น เอช โอ เจ กับ ไอ อี ครับคุ้มสุดละคือเราไป adapt อื่นไม่ได้แล้วอะไอเทมมันจะสุดหมดแล้วผมว่าต้องเป็น ไอ อี ครับนี่แหละแล้วก็อีกชิ้นเป็น เอช โอ เจ ไปเลยอยู่เลือกจาก เอช โอ เจ แทนแล้วก็ล็อตเดี๋ยวเก็บไว้ทำโมเรโลโมเรโลตี้นี้ใครโหดวะเอ่อซินด้าไม่ก็ไซล่า Infinity Edge อ้าวคนนี้มีแบบว่าเวทควรเจ็บๆเลยครับนี่เนี่ยเดี๋ยวไปช่วยมาแล้ว
ดูดิ อือ อ่า
เหนื่อยจัดอ่ะ
ดูดิมันตีมันดูดิ
<laughs> จี พี ตีไม่ออกเลยอะ
ไอ้เหี้ยเออเป็ดเออด้วยแต่ตีแบบ โอ้โหเป็นไงเวลเจ็ดแบบนี้พี่สมพี่รับสักตัวไหมหนึ่งสองสามตัวพร้อมกัน
มึงคุยอะไรมึงเป็นใคร
เชี่ยข้างหลังมีตัวสี่
พี่ยังไม่เจอสี่พี่เจออ่าสี่บาทพี่เจออาลีแค่สองสองสองครั้งสองตัวเออไม่เจอเฮียอะไรเลยเฮ้ยเดวินสองดาวแล้วกันบอย
ผมเล่น พี่เปลี่ยนตัวไหมพี่ยังพี่ยังเปลี่ยนทัน
ไอ้เฮียมันลงหมดตัวเดวินสองดาวไปแล้วเด็กเฮีย
พี่ยังเปลี่ยนตัวทันนะเอาเปล่าคิดว่าไง
ตัวอะไรอ่ะจู่โจมก็มีคนเล่นหมดแล้ว
มีจินมีฟีเวอร์
งั้นงั้นต้องจินไม่มันเลย
แต่จินน่าสนใจอยู่เพราะของของเดเวนกับจินมันก็ไม่ต่างกันหรอก
ที่หนึ่งมันพาวเสน่ห์ห้าไปแล้วแต่เป็นแบรนด์แบกนะผมน่าจะขายแบรนด์มั้ง
โอกลับมาพี่
โลล้าง
นะโม
กูขึ้นแปดกันเร็วเฮ้ยโอก็หายไปไหนมาปากดี
ก็พี่แม่งเขาด่าผมมาผมก็งอนนะผมร้องไห้
มีบ้านมีกะโลปะเฮ้ยจริงจริงได้จริงชนะเลยสัตว์
อืมไปร้องไห้
เราอยู่สดที่สองเลยนะ
เป็นเหี้ยอะไรโง่
เออมี
<laughs>
recurve อะผมอยากได้ recurve อะ
อื้อฮือด่าอีกแล้วอะ
พี่ไม่อยากได้เลยอะพี่อยากได้แจนเบล
แล้วพี่จะหยิบเจติ
เห็นนะมันมีคนเล่นเนี่ยโอ้โหผมจะฟอร์สแม่งก็มีคนแย่งเล่น
มันดูพี่อยู่อะ
ไม่เขาเล่นพาวเสน่ห์อยู่ เชียร์แล้วได้เดเวน วี พี ไม่สนรู้เปล่าไม่สนหรือเปล่า
เออใคร
ไม่สนหรือเปล่า
ใครเจอก่อนชนะหรือเปล่า
ไม่สนหรือเปล่า ไอ้นี่เกินว่ะ
เกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ย
ไอ้นี่ผมเกินอ่ะเอ่อท้าด่วนท้าด่วนกูขอสองดาวก็ได้แล้วเดี๋ยวกูฆ่ามึงเดี๋ยวกูหาสามดาวแล้วพี่ได้เซรีสี่เปอร์เซ็นต์ด้วยไม่ต้องมีแล้วซินด้าแต่ตรงเซรีแค่ เยซูไม่ได้ซาดลิ้วหน้ามันสองดาว <laughs> ตีไม่เข้าอ๋อมันได้ไอ้นี่นี่หว่า
ผมเล่นเด เวลี่ วี ไอ พี กับ
ไม่ไม่ไม่ถึกขึ้นอ่ะถึกขึ้นอ่ะถึกขึ้นสิบห้าเปอร์เซ็นต์โง่ๆอ่ะ
ตัวในทุกอย่าง ผมเจอเรียวหน้า วี ไอ พี อ่ะพี่ช่วยด้วยผมจะเวลแปดแล้วพี่ความฝันเรากลายเป็นจริงแล้วไอ้สัส
เชียร์ได้รับตาสัญลักษณ์พาวเสน่ห์ผมห้าได้แล้วเนี่ยแต่อยากเล่นกันเร็วไม่เอาขวาสุด
ทำไม โอ้ผมเชี่ยเม้นผมกระจอกมากเลยเทมสุดท้ายอ่ะ
พี่เว้นพี่เว้น
เฮ้ย
บัมไปไหนวะ
วันนี้ที่วันนี้ทีมผมซ้อมอ่ะไปเป็นโค้ชให้หน่อยดิ
พูดเดี๋ยวเว้น
กูว่างมากมั้ง
อ๋อ พูดไปงั้นแหละ ธรรมดาหรอก
แค่สองไป
ขอเขาซ้อมเล่นเล่นเฉยเอาหนุกอ่ะเชื่อเมื่อวานโคตรมันเลย
เดเวนยืนแสงวะนี่ไงตัดเกิน
เอาเนี่ยพี่เจอคาสิกถ้าพี่เจอคาสิกก็อย่าลืมซื้อนะตกลงพี่เล่นเดเวนอย่างเดียวใช่ป่ะ
เออไม่เจอ ใช่ตอนนี้ลงหมดตัวไม่เจอ
ตัวสี่บาทตัวสี่บาทมีตัวอะไรเล่นบ้างมีหรือมีแค่เดเวนหรือบอมด้วย
เนี่ยอ่าบอมบอมบอม
บอมด้วยใช่ไหม
อ๋อนี่ไงคนจ่ายโมเรโล แต่จริงเราก็มีซินด้านะซินด้าแทนซีรีส์คุ้มกว่าเราจะได้ทรงภูมิด้วย ซีรีส์ไม่ได้เฮียเลยสัตว์ ได้เปิดบัฟ วี พี อ่ะ ไอ้เหี้ยได้เป็นโคตรแรง ปัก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  ปัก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  ปักลงซินด้าลงเลยเหรอวะมันไม่ได้หาเลยเลยอะเอเซรีอะ
ดาเว่นสไนเปอร์ไงพี่
ข้างในแม่เนี่ย
ดาเว่นเป็นสไนเปอร์โหเดอะเบส
นี่คอมครบแล้วครับพกดูด้านข้างดูด้านข้างความคลีนของด้านข้างเป็นไง
ไหน
คลีนคลีน
มันไม่มีสีทองมันไม่เฟี้ยวอะพี่
<laughs>
มันก็แค่แรงบอลอะ
วิ่งในโกเฮลแค่
อุ้ยพี่โหดไปพี่ไม่ตายสักตัวเลยเหรอ
เดเวนเรโล
เดี๋ยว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 เวฟมอนเตอร์เออไปเนี่ยเขาไปเล่นวัวเล่นนาลีเล่นอะไรไปเนี่ย
ไอ้ตอน ล่างพี่อะ
เอ่อไม่ครับแต่ก็
เล่นหน้าพี่อะ
แต่น่าจะเล่นโอเลนาพี่พี่จะใช้โอเลนาป่ะล่ะ
โอเลน่าโอเลน่าโอเลน่าเล่นเล่นเล่นอุ้ย
ต้องเล่นอารามปะไม่อยากเล่นตา
ว่าโอเลนา
อยู่น่าสองดาว
เล่นอารามไหมเหรอ
ผมเหลือเมอร์โลกันหนึ่งอะเชื่อเมอร์โลเยอะจังวะเมอร์
มาดิ
ออกเกมมา
โลนี่แล้วกัน
ใช่เลยคือคือตอนเนี้ยคาซิกผมไม่สองดาวเลยไม่อยากขายแก๊งแพง
โอ๊ค
พี่มีหนึ่งเฮวันหนึ่ง
ขาดคาซิกตัวเดียวเนี่ยผมมีจีนสองดาวแล้วนะ
น่าเล่นมันก็คอมพี่เพอร์เฟกต์แล้วอะไดเวนโพสต์แล้วอะปัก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  ปัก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  ปักปัก ปัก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 
โดนจินไออีโชจินปิ้วปิ้ว
ปัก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  เออก็ไปเล่นก็ไปเล่นจีนแทนดิ
ปิ้ว
ว่าไปเล่นจีนบ้างพี่มีจีนตัวนึง
ใช่เหรอก็แล้วแต่ก็สามดาวแม่งสามสี่ตัวผมอะไม่สน
เวยอะไรมึงเออวะเนี่ยกาติกมึงยังไม่สองดาวเลยชนะอยู่ปะเนี่ยเอาแต่ยังชนะอยู่
ชนะ
พี่เว้นพี่เว้นเราจะนัวอยู่ในดินนี้นะโอเคปะ
ได้ได้ได้
เซลฟีนพี่เล่นปะ
อ่า
เฮียโง่โอ้ยสัตว์เข้าไปดิสัตว์รอ
สอง
ยัง
เฮีย
สาม
ยัง
อะไร
ตัวพี่มี
ยังพี่
ฮะ
สามตัวเซราฟีนพี่มีสามตัว
อย่าเออพี่เอออุ๊ย
เซราฟีนพี่มีสามตัวผมได้มาผมมีสองดาวตัวหนึ่ง
พูดเล่น
ก็ขาดอีกสาม พี่ไม่มีตังค์แล้วเกียรโลอ่ะผมอยากเจอไอตี้เดเวนอีกรอบใหม่ว่ะไปยัดหน้ามันทำให้มันรู้ว่า วี พี ที่เก่งที่สุดในเดโบแนร์คือใครเดเวนเก่งสุดแล้วนะเดโบแนร์เซรียังไม่เก่งเลยสัตว์ชอบไขโง่ไอ้ที่เซรี
ยุคนี้ เนื้อไปเยอะแล้วไงเมื่อก่อนเรามาแรกๆเก่ง
ไม่มันอะตอนนี้เก่งถ้าไม่เป็น วี พี ถ้าถามพี่นะ
อ
ไขืโง่เกินไอ้สัตว์แค่บอยเป็น
ม
epic comp ที่เอาอีกแล้ว แม่งหน้าโง่ epic comp ใส่ผมอีกแล้วไอ้สัตว์ลงสี่บาทล้วนๆในเด็กเหี้ยไอ้สัตว์
เฮ้ยยังจินโนเลน่าไงปกติ
อะไรเนี่ยพี่มีเซนน่าหกตัว เอากูซื้อไปก็ได้เฮียถ้ามึงมาขนาดนี้ก็
จินน่าเล่นจินน่าเล่นจินชิบหายเลยตอนเนี้ย
เซนน่าพี่มีหกตัวนะ
เล่นจินเลยแล้วกันพี่
จินพี่มีสองตัวจินมีกี่ตัว
จินผมมีสี่ตัว
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าขาดอีกสาม
เดี๋ยวเอาคาซิกออกคาซิกได้ดิ
ตอนนี้คีย์หลักน่าจะเป็นจินกับเซราฟีนของเราอะเพราะเซราฟีนเราขาดกันแค่สาม
ใช่ เจอกินผมเจออีกหนึ่งผมมันแสงมันโง่อะมันอยู่หน้าผมไม่ใช้อ่ะไอ้ที่ถ้าเล่นจินมันเล่นไม่ได้เว้ย
เอาแต่เซราฟีนสามก็โบ๊ะเดียวหายไง
ไม่แต่หมายถึงว่าก็ให้พี่ไปไงแล้วพี่หาจินเอาง่ายกว่าโอ้โหโดนเฮียอะไรวะเนี่ย
อ่าฮะ มาแล้วมาแล้วเดเวนมาแล้ว
โดนเจเดเว่นในที่มาช่วยไม่มันมาช่วยพี่มันมาช่วยมันมาช่วย
อ๋อนี่ไอไอไอตี้นั่นไงตี้ เฮ้ยมันเป็นเดเวนวี พี เหรอเมื่อกี้พี่เห็นเท้ามันหรือไม่ใช่วะ
จินอีกชิ้นผมใส่อะไรดีวะผมเป็นจินโชจินไปแล้ว
<laughs> อ๋อมันยังเป็นแบรนด์ วี พี จินเหรออ่าใจแอนสเลมีปะ
ไม่มีมีเจาะเกาะมีเจาะเกาะมีลาพิษ
ไม่มี จอเกาะจอเกาะเฮ้ยพี่เอาธงพี่เอาธง
เอาไปเลย
อ้าว นี่ก็ได้ ไอหมอนี่มันพาวเสน่ห์เจ็ดมันเอาแบรนด์ยืนหน้าทำไมวะอ๋อเล่นแสงเหรอไม่ใช่นี่ยืนหน้าทำไมอะเซราฟีนพี่เจอหนึ่ง
ฮะเจอหนึ่งพี่ก็ครบแล้วเด็ก
เอ่อ
ผมส่งให้พี่สองตัวก็ครบแล้ว
สามสี่ห้าหกเจ็ดขาดหนึ่งดิ ขาดหนึ่งขาดหนึ่งเอ้ยไม่แค่บอยส่งสองตัวนั้นนะครบแล้ว
ใช่ก็ใจก็
เอาไว้ก่อนไว้ก่อนไม่ทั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 นอ่าง่ายสุดพี่ต้องส่งให้บอยอันหนึ่งปะ
เรา เฮ้ยพี่ผม พี่ผมเจอทำยังสองตัว
เราจะส่งยังไงให้คุ้มวะเซราฟีนอ่ะมันลกว่ะพี่ต้องส่งให้แคทบอยเพื่อผสมสองดาวแล้วก็บอยส่งสองอันปะ
เดี๋ยวฮะมันก็เสียสองอันเหมือนกันดีเราเสียสองอันแล้วพี่เนโกเฮลไม่ดีกว่าเหรอ
อ๋อก็ให้บอยส่งส่งมาให้พี่ใส่ในโคเฮล
ใช่เพราะงั้นถ้าพี่ทำอย่างนั้นมันเสียสองอัน
อ่ะ
เว้นแต่ไม่ก็เราเจอเราเจอเพิ่มอีกหนึ่งตัวก็ก็โอเค
นี่มึงมานี่ดิแบรนด์ วี พี เฮียอะไรนี่แน่ไอ้ศาสตร์ทำให้มันรู้ว่า วี พี ที่เก่งที่สุดคือใครเฮ้ยพี่เจอเซราฟีนอีกตัว
เออ เดี๋ยวคือไงพี่ผมส่ง
อ่าแคทบอยส่งแค่ตัวสองดาวมาพี่จะในโคเฮลส่งแค่ตัวสองดาวมา
ฮะ อ๋อแค่ตัวสองดาว
ส่งสามตัวเออส่งที่มันผสมอ่ะ
อ่าโอเคเก็ตละ
เออนั่นแหละเออแล้วนั้นก็ขายทิ้งไปถ้าไม่เล่น อืมผมต้องเอาไซล่าออกครับแล้วก็เซราฟีนยัดในโคเฮลเอ้ยยัดโมเรโลชนะละ
ต้องเอา นี่ออกแทงออก
<laughs> easy พี่มีจินสองมีเดเวนหนึ่งแสงกูไม่เล่นเลย
จินผมขาดจินขาดจินขาดอีกสองพี่ถ้างั้นอ่ะ
พี่มีสองพี่มีสอง
ก็พี่มีฮะพี่มีสองตัวพี่มีสองดาวสองตัวใช่
พี่มีสองตัวนับตัวดิบอกให้นับตัวจะได้ไม่งงขาดสองคืออะไรขาดสองดาว
ของแมป
นี่เซราฟีนเย่ทั้ง map เอลดูอยู่เหรอ
อุ้ย
โอ้โหเซราฟีนได้ไปเจ็ดพันในสัตว์เย่ทีเดียว
เอ๊ะอะไรอะแปลก
เย่ทีเดียวเย่ทีเดียว ตายให้หมดพวกมึงอ่ะตายไปให้หมด
ๆพี่ผมเนียนมากยกเว้นหมาผมอะ
ตายให้หมด
พี่มันเห็นหมาผมปะวะ
เอ้าแค่บอลเล่นเลยเนี่ยต้าไม่เห็นบอกดิพี่เจเลต้าสองตัว
ไม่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 ได้เล่นก็เล่นไว้เฉยๆก็ใส่ไว้เฉยๆมันสองดาวอ่ะยังไม่เจอจินเพิ่ม
อ้าว เดวินไม่น่าสามอ่ะเดี๋ยวหาจินสามดาวให้แคทบอยก่อนสี่
พี่เจอมีอีกอย่างนะเจสหรือไทม์เคน
ทำไม
มีสองตัว
นั่นเมื่อไหร่กูจะได้บัมไอ้เหี้ย เออจินพี่สามตัวละ เป็นยังไงบัม อ่าจินสี่ตัว
ไม่เจอจินเพิ่มเลยวะพี่
อ่าจินห้าตัว ว่าจินห้าตัว
ไม่เจอจิน ใช่เหรอได้ได้จินอะไรได้จินห้าตัว
ใช่จินที่มีห้าตัวแล้วไอ้เหี้ย
ตัวอยู่อารามอะ
ห้าห้าหกเจ็ดแปดก็ครบแล้วพี่ถ้างั้นอ่ะ
ครบแล้วดิห้าหกเจ็ดแปดเก้าครบแล้วครบแล้วมีที่ส่งสามอันพอดี
ใช่ อืม
เจอกูเจอกู เออไหว ไม่ไหวหรอกพวกคุณน่ะพวกคุณไม่เล่นสี่บาทแบบพวกคุณไม่ไหวหรอกนะหมดเนี้ย หมดนี้มันอยู่ยากนะครับ อยู่ยากนะครับ
ถ้าจินโชจินแม่งเอาเรื่องอยู่ผมชอบอ่ะ
มาเต็มวัย
เออมันมันมันไล่บ่อยมากเลยเว้ย
ที่ผมโดน skill เดียวผมตายแล้วอะ
ถ้าบอยมีที่ส่งปะมีนี่หว่า
มีครับมีมี
อ่าเอ้ยเดี๋ยวเอา item ก่อนวอลม็อกไททันรีซีซีลอต
วอร์ม็อก
แค่บอยส่งจินมาให้ตัวหนึ่งอ่ะพี่จะได้ส่งแค่สองอัน รับจินไป วู้ฮู้ ไอ้ส่งภูมิเราไม่มีแล้วเนาะผมลงเซรีกัน
โอ๊กเล่นตัวอะไร
เฮ้ยทางเกมสองดาวไอสัตว์เจอกูไอเย็ดแม่ม
ไม่แปดดาวเว้นสองดาวอีเออ
กินเด็ก
เด็กเหี้ย
ทางเกมสองดาวกู
ไอเดเวนยังอยู่ปะที่เดเวนยังอยู่อ่าแต่เดเวนมันมีแค่สามตัว เท่ากับเดเวนเรายังเรายังสามดาวได้ครับบอยเดเวนพี่มีห้าตัวอยู่กับเขาหกเจ็ดแปด มันยังเหลืออีกอะ
ไม่ผมเจอมาตัวหนึ่ง
ยังเหลืออยู่แม่ก็บัมตอนนี้มีบัมกับ
โอ
เดเว้น
ขี้สองพันเป็นไงล่ะ ขี้สองพัน
มาเด็
เเดียว
มาเด็เซราฟีนฮิวทั้งทีมโบะ เซราฟีนผมแรงกว่าดาวเวนอีก <laughs> มูลโลอันเดียว damage หกพันนี่เหี้ย
เอ่อโชจินพิกซิเวอร์เอออฟไนท์
โชจิน
เฮ้ย
บัมขาดบัมขาดสามครับบัมขาดสามอุ้ย
เกต้าขาดตัวเดียวสามดาว
เฮ้ยผมเซ็งว่ะเฮีย
ไปบัมเลย
What the fuck เจสองดาวเป็นไงล่ะไอ้เหี้ยพวกมึงอ่ะ
ไป เชี่ยมึงเป็นใครมึงเป็นใคร ไอ้ตาด ทุกคนเชื่อผมยังว่าใครมันเออ
ได้เสมออ่ะผู้เล่นเกาหลีก็อย่างนี้แหละพี่
ถ้ามามีบัมปะ
มีสองตัวครับ
ขาดตัวหนึ่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ส่งได้กี่ตัว
ส่งได้อันหนึ่ง
ส่งได้อันเดียวนี่หว่าแต่ได้
ถ้าพี่ส่งมาก่อนได้ปะมีตัวเศษปะไม่มี
ไม่มีอ๋อคาร์บอยคาร์บอยมีสองตัวใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ใช่มีมีเศษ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 
ถ้ามีเศษก็ส่งมา ถ้ามีเศษก็ส่งเศษไหนเศษวะเนโกเฮลอ่ะ
ไม่ใช่ล็อกไว้อยู่ยังไม่ได้ซื้อ
อ๋อ
เอ้ยกันกันเบสเซราฟีนเอ้ยไม่จะกันเบสทำเฮียอะไรบูบับเบสอ้าว
กันเบสเลยเนต้าผมอะ
เฮ้ย กดผิด
ทีกระจายแล้วกัน
อุ้ย
เทียนักคำสี่บาทสามดาวว่ะคู่เราอ่ะ
เหลือเหลือได้ไง ไกลผมห้าบาทสองดาว
ส่งบัมไปแล้วแล้วก็ส่งบัมกลับมาเชีย เชีย ถ่ายปกรวมกันได้ปะ นักทำสี่บาทสามดาวนะครับสามตัวหลอมๆนะครับเกมนี้หลอมๆปะ
เออแรง
หลอมๆปะ
ดิดิพี่ดูเลต้าผมดิเลต้าอาลีอ่ะก็คือไม่มีคอมอะกูก็ลงคือใกล้ใกล้แล้วดูดิกับอาลีอ่ะ
เดลต้าก็สามดาวเหรอ อ๋อชนะแล้ววะดิ
พี่ดูดิ
โอ้สบายสบาย
ไหวชิวเหรอ
สบายสบายปั๊มโดดปั๊บแปดวิไม่ต้องเล่นเซราฟีนบรึบเดเวนตีไม่สนหรือเปล่า
อุ้ย
ตายไปไม่เห็นภาพศัตรูครับ ไม่เห็นภาพตายไป ตายหมดโอ้สบายสบาย
มา
พี่ดูพี่ดูคอมจบผมได้เลย คนโง่
สบายสบาย
เหี้ยคอมจบผมนี่น่าโดนด่าไปแล้ว NaKaMa เคยด่าไอ้เหี้ยนี่ก่อนเลย
นี่นะครับ วิธีเล่นอะไรนะชื่อโหมดเลยนะ Double Up ที่ถูกต้องนะครับผมโลมันเข้าไป
แสงสอง
<laughs> เวลแปดแล้วมึงก็โลมันเข้าไป
พี่ดูคอมจบผมดิ <laughs> โคตรโง่เลยไอ้สัส
เหี้ยอะไรความจบเหี้ยนั่นน่ะก็มีเข้ากับใครมีเข้าแค่จินกับโอเลน่า
โอเลยนะใช่
แค่นั้นเลย มีเข้ากันอยู่สองตัว
มีนี่ไง มีทำเค้นวายอีกคู่หนึ่ง
อ่าอ่าแค่นี้
<laughs> เอาดาเข้าสู้เหี้ย ขวาดี
มึงโดนสามดาวต้องไม่บ่อยมันโง่กว่าผมอีกสัส
ข้างหน้าก็คือแบบถึกมากก็คือมันสองดาวสองตัวห้าบาท
ที่ปิดคอม
It's a sick, sad world. If you're not making it better, just.